นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับโอ้โหเอาแล้วยังไงครับสนใจมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าพี่โดนะครับโอ้โหจอร์จโบลี่ครับพูดคุยกับฮอเก้เมนเดสนะครับสนใจดึงโรนัลโดครับมาสวมเสื้อสิงห์บลูซะแล้วนะครับ รายงานข่าวจากเดวิดออสตินนะครับผู้สื่อข่าวคนดังของ The Atlantic เนี่ยเปิดเผยว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยแสดงความสนใจครับอยากได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมนะครับเอาแล้วนะฮะ สถานการณ์ของดาวเตะวัย 37 ปีกับทัพปีศาจแดงเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะว่าจะอยู่ช่วยทีมต่อฤดูกาลหลังหรือไม่หรือสโมสรเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับหลังสโมสรเนี่ยไม่ได้ไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจที่การดำเนินการเรื่องการเสริมทัพเนี่ยทำได้อย่างน่าผิดหวังซะด้วยนะครับ โดยซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสเนี่ยซึ่งเหลือสัญญาอีก1ปีครับตกเป็นข่าวว่าได้ยื่นคำขาดกับสโมสรให้ยกระดับการเสริมนักเตะซื้อนักเตะมาให้ได้นะครับหรือไม่เขาเนี่ยก็จะย้ายออกไปเองนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากผู้สื่อข่าวเชียร์หนึ่งเนี่ยอย่างออสตินเนี่ยเปิดเผยว่าท็อดโบลี่ครับเจ้าของทีมคนใหม่ของเชลซีเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับฮอเก้เมนเดสครับเอเย่นของพี่โดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและไอเดียเรื่องดึงสตาร์โปรตุเกสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ทั้งคู่เนี่ยสนทนากันด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยจะคุยจะเอาโรนัลโดมาเชลซีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ครับยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะว่าเชลซีเนี่ยจริงจังกับการตามล่าโรนัลโดแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยแมนยูยังอยากให้ดาวยิง18ประตูจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยอยู่ช่วยทีมต่อ ส่วนโรนัลโดเนี่ยยังรักสโมสรแต่ก็กังวลเรื่องอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนกันนะครับ เอาแล้วจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะผมว่านะ บางทีเนี่ยเชลซีเนี่ยก็มีภาษีที่ดีกว่าแมนยูซะด้วยนะครับ แล้วท็อดโบลี่เนี่ยก็โอ้โหมีเงินช้อปปิ้งตอนนี้ให้ทูเคิลไป200ล้านปอนด์นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมาคุยกับเอเย่นของโรนัลโดอย่างฮอเก้เมนเดสเนี่ยบอกว่าอยากได้โรนัลโดเนี่ยลองสนใจไหมบอกว่าให้โรนัลโดเนี่ยมาเล่นที่เชลซีดูนะครับ มันยืนหน้าเป้าก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับมาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงอย่าได้โรนัลโดมาสวมเสื้อสิงห์บลูซะแล้วสำหรับท็อดโบลี่ครับข้ามฝั่งไปลอนดอนหรือเปล่านะครับสำหรับโรนัลโดนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยแมนยูเสริมทัพโอ้โห ยังน่าผิดหวังอยู่เลยนะครับแล้วยังไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของสตาร์วัย37 ปีอย่างโรนัลโดนะตกเป็นข่าวอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยจากออสตินนะเพราะว่าอยู่แต่ละติกนะเป็นผู้สื่อข่าว tier หนึ่งเลยทีเดียวนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆครับสวัสดีครับ